คลิปนี้ผมพาพวกเรามาดูผลสำรวจหรือว่ามุมมองที่สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งทำการสำรวจมุมมองของประชาชนในกรณีที่พรรคประชาชนจะจับมือกับพรรคภูมิใจไทย จะเกิดผลดีผลเสียอย่างไร บอกก่อนนะครับว่าผลสำรวจนี้เป็นแค่การสำรวจมุมมองหรือว่าความคิดเห็นของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น อาจจะไม่สามารถตอบโจทย์ทั้งประเทศได้ แต่ก็อาจจะทำให้หัวหน้าพรรคบางพรรค เช่น เท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชนนี้นำไปประกอบการตัดสินใจได้ ส่วนพวกเราก็รับฟังไว้เฉยๆ นะครับ จะเชื่อไม่เชื่อเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลครับ ผมชวนพวกเรามาดูตรงนี้ครับ ที่บอกว่าผลสำรวจมุมมองของประชาชน กรณีที่พรรคประชาชนจะจับมือกับพรรคภูมิใจไทย จะเกิดผลดีหรือผลเสียต่อระบบการเมืองไทยอย่างไร 62.9% ที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งบอกว่าจะมีผลเสียมากกว่า หากพรรคประชาชนจับมือกับพรรคภูมิใจไทย อันดับสองบอกว่ายังไม่แน่ใจมี 29.4% ส่วนอันดับที่ 3 นั้นบอกว่าจะมีผลดีมากกว่า หมายความว่าหากพรรคประชาชนจับมือกับพรรคภูมิใจไทยจะมีผลดีมากกว่า มีผู้ให้ความเห็นตรงนี้ 7.7% ครับ ส่วนผลสำรวจสาเหตุที่เป็นไปได้มากที่พรรคประชาชนจะจับมือหรือว่าสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยนั้น มีผู้ให้ความเห็นตรงนี้ไว้ 42.5% เป็นเหตุผลที่เขาเชื่อว่าพรรคประชาชนต้องการที่จะช่วยเหลือ 44 สส. ของพรรคประชาชน หรือว่าพรรคก้าวไกลที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและก็ยุบพรรคก้าวไกลตอนนั้นครับ 44 สส. ให้ผลผิด อันนี้คือเขาเชื่อว่าเป็นวัตถุประสงค์หนึ่งที่พรรคประชาชนจะตัดสินใจสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย หรือว่าผลักดันให้อนุทิน ชาญวีรกูลขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เป้าหมายก็คือเพื่อช่วย 44 สส. ของพรรคก้าวไกลตอนนั้น อันดับที่ 2 ก็บอกว่า เพราะพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยมีอุดมการณ์และนโยบายสอดคล้องกัน อันนี้มีความคิดเห็นอยู่ที่ 17.4% ครับ อันดับที่ 3 นั้นบอกว่าเพื่อสนับสนุนอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรี มีความคิดเห็นอยู่ 15.5% ส่วนอันดับที่ 4 บอกว่าเพื่อให้ประเทศเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ อันนี้มีความคิดเห็นอยู่ที่ 10.4% ครับ ส่วนนี้คือผลสำรวจที่คาดการณ์ว่าสาเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุดที่พรรคประชาชนจะสนับสนุนให้พรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล ให้อนุทิน ชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี ข้อที่น่าสังเกตหรือว่าสำคัญที่สุดก็คือ เพื่อช่วยเหลือ สส. 44 คนให้พ้นผิด อันนี้ 44 คนมีใครบ้างนั้นฝากให้พวกเราไปพิจารณาหรือว่าตรวจสอบดูเองนะครับ มีคนเชื่อ มีประชาชนเชื่ออย่างนี้ถึง 42.5% ครับ ก็ผลสำรวจนี้อาจจะทำให้เท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ ตัดสินใจได้ในระดับหนึ่งกระมังว่าจะเลือกไปสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย หรือว่าจะเลือกสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้เป็นรัฐบาลต่อ แต่ที่สำคัญนะครับ 44 สส. ที่เป็นสมาชิกเป็นผู้บริหารพรรคก้าวไกลตอนนั้นยังหมิ่นเหม่ที่จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอยู่ครับ ลุ้นกันดูว่าวัตถุประสงค์หลักๆ ของพรรคประชาชนที่จะจับมือกับพรรคภูมิใจไทยนั้น คืออะไรกันแน่ อันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องฮั้ว สว คดีเขากระโดง และคดีทุจริตอื่นๆ นะครับ เราพูดตามผลโพลที่ออกมาจากสถาบันวิทยาการจัดการแห่งแปซิฟิกครับ เขาสำรวจไว้เมื่อวันที่ 31 สิงหาคมเมื่อวานนี้ครับ ลุ้นกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วพรรคประชาชนจะใช้การตัดสินใจโดยอิงกับโพลหรือว่าอิงกับผลประโยชน์ของพรรคประชาชน อิงกับผลประโยชน์ของ 44 สส. ของพรรคก้าวไกลในอดีตครับ ติดตามลุ้นกันดูครับ